เริ่มเลย
โอ้ไหมรวมกันดิรวมมาเลย
เริ่มยัง สวัสดีครับ
100 ได้70 ลูก
พี่น้อง ตอนนี้เรามายิงปืนจกน้ำปลาอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะยิง
คนละ20เลยหนูได้เพิ่มอีก20 ลูก
ครั้งนี้มีเทคนิคนะ เทคนิคก็คือปืนหนักๆอ่ะจะยิงดีดแรงแล้วมันจะแม่น ไปดูกัน มานี่สิจะไปอยู่ห่างทำไมเรา
คนละ15
กลัวมันดีด กลัวปืนลั่น
15 4 60
ว้าวแม่น อุ้ยนัดแรกหล่นเลยเหรอ
นัดที่สองนัดแรก
เหลือ10 ลูก
ผมหล่นแล้วหนึ่ง
เนี่ย15 4 60แล้ว
ว้าว
72 ลูก
น้องก้ามแม่นเหรอลูก
72 ลูก ยิง
ผมหล่นแล้วหนึ่งไม่คือลูก
ไอ้มัน5 คนด้วยว่า
อุ้ยลงไป
เอาลงมาเลยลงมาเลยนั่นแหละ70 ลูกแล้ว
อย่า
เลย
เอามาหนึ่งขวด
โอเค ไกลเราให้ยื่น เราให้ยื่นได้ไกลนะ เดินเข้าไปได้เข้าไป เข้าไป
ได้สองแล้วได้สองแล้วยิงตรงไหนก็ได้
อะไรก็ได้ให้หล่นเนี่ย อะไรก็ได้ให้หล่น
เฮ้ย เฮ้ย ผมหล่นผมหล่น
อะไรก็ได้ให้หล่นลูก แล้วสะสม
โอ้พี่ตังไม่ได้ออก